เอาละสำหรับวันนี้ ลุงผ.อ.จะพาพวกเราเนี่ย มาไหว้พระเขาโพกันอีกครั้ง นะครับเป็นครั้งที่สองหรือ วี สอง นะเพื่อเป็นสิริมงคลสำหรับปีใหม่ นะ ปีใหม่ใน ลุงผ.อ.จะพาพวกเราไปไหว้พระเก้าวัดเก้าวาไปเยี่ยมเยียนไปนมัสการสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อันนี้ลงมาจากมหาสารคามนะเดินใช้เวลาเดินทางหลายวันหน่อยเพราะอายุเยอะแล้วขับรถคนเดียว ก็เลยเช้าๆนะอันนี้ก็เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีกว่าๆเห็นว่ายังเช้าอยู่ ก็ พาพวกเรา แวะ ไหว้พระเขาโพ นะครับ อยู่อำเภอบางสะพาน นะบางสะพานน้อย จังหวัดประจวบคีรีขันธ์อยู่ริมถนนเพชรเกษมนะถนนหมายเลขสี่ลงปักใต้ นะครับ ซึ่งบรรยากาศบนบนเขา นะหลายคนก็คงยังไม่มีโอกาสได้ ขับรถขึ้นมาหรือว่าได้ขึ้นมานะครับเพราะการมาเนี่ยต้องใช้รถส่วนตัว ลุงผ.อ.จะพาพวกเรามาไหว้พระ แล้วก็ชมบรรยากาศ ช่วงหน้าแล้งเนี้ยนิดๆหน่อยๆนะพอเป็นกระไร นะดูนะครับบรรยากาศสวยงามนะฮะ ลุงผ.อ.ถ่ายกับกล้อง เอ เจ Cam เอ เจ ยี่สิบนะกล้องสองเลน นะ ก็ดูกันนะครับ ดูกันบรรยากาศ ขับรถก็มีที่จอดรถอะไรเรียบร้อย นะไป ไปดูกันเลย จุดชมวิวที่เขาโพเนี่ยครับ อยู่ตำบลไชยราช อำเภอ บางสะพานน้อย ซึ่งถือว่าเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ ทางลงภาคใต้หรือภาคใต้ นะครับ ซึ่ง lung-Pho จะพาพวกเราเนี่ยมาชมวิวทิวทัศน์กันนะครับเขาโพเป็น ภูเขาขนาดปานกลางนะไม่สูงชันมากนัก ซึ่งองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยหรืออบต.ชัยราชเลือกที่จะพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว ตรงนี้แหละนะครับเดี๋ยว lung-Pho จะพาพวกเราเนี่ย ไปไหว้ นมัสการ พระพุทธรูปองค์ใหญ่เลยนะครับ ชื่อว่า สมเด็จพระมิ่งมุนีศรีโพธิ์ทอง หรือว่าที่ชาวบ้านเรียกว่าหลวงพ่อโพธิ์ทองกันนะครับ แล้วก็บน บนเขาโพเนี่ยนะครับ สามารถชมวิวได้รอบทิศทางเลยนะที่ภาษาชาวบ้านหรือภาษาราชการก็เรียกว่าสามร้อยหกสิบองศานะ มองเห็นเทือกเขาตะตะนาวศรีไปยันถ้าดูดีๆเนี่ยนะครับ ไปยันถึงทะเลแหละถ้ามีกล้องส่องทางไกลมาด้วย นะครับ เฮ้ยเลยก็ตรงนี้นะจะเห็นภาพที่ lung-Pho ก็ถ่ายไปเรื่อยๆนะ lung-Pho ก็พูดคุยเรื่อยๆให้พวกเราได้ดูไปอาจจะบางครั้งก็อาจจะไม่ตรงกับภาพบ้างก็ได้นะเพื่อให้พวกเราได้ รู้ที่ไปที่มาความสำคัญ ของเขาโพตรงนี้ย่อๆนะครับ ซึ่ง เป็นจุดชมวิวเขาโพที่สามารถมองเห็น ฝูงเหยี่ยวนะครับเหยี่ยวเนี่ย ถ้ามาถูกจังหวะเนี่ยจะเห็น จุดที่เหยี่ยวอพยพย้ายถิ่นฐาน นะหนีความหนาวก็ฤดูเนี้ยนะฤดูเนี้ยหนีความหนาวจากไซบีเรียนู่น ไซบีเรียที่ประเทศจีนแผ่นดินใหญ่นะผ่านเข้ามาหากินในประเทศไทยจะเห็นว่ามีรูปเหยี่ยวรูปอะไรกัน นะครับซึ่งจะบินผ่านยังจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เนี่ย เขาบอกว่ามีเหยี่ยวอพยพ แต่ละปีเนี่ยเป็นแสนๆตัวเลยนะครับกลายเป็นตรงนี้เนี่ยเป็นแหล่งดูเหยี่ยวที่สำคัญ แห่งหนึ่งของนักดูนกนะนักนัก ชื่นชอบการดูนกที่เดินทางกันมาส่องดูกันนะครับ ซึ่ง ตรงนี้ นะได้ความร่วมมือ ระหว่างภาครัฐเอกชนหลายๆส่วนเนี่ยแล้วก็ กรมทางหลวง ได้พัฒนาตรงนี้ให้เป็นเป็นสถานที่ท่องเที่ยว นะครับ ซึ่งอยู่ใน ตำบลชัยราชนะครับตำบลชัยราชอำเภอบางสะพานน้อย จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เนี่ยนะครับ ซึ่ง มี วิวทิวทัศน์ที่สวยงามอย่างที่ lung-Pho ว่าแหละมองได้หนึ่งร้อยหกสิบองศาหรือมองรอบทิศทางเลยนะครับ ซึ่ง ถ้าจะดูเหยี่ยวเนี่ยนะอพยพเนี่ยของทุกปีหนีหนาวมาจากไซบีเรียเนี่ย นะครับที่จะผ่านตรงนี้นะครับก็ประมาณสักเดือน กันยายนถึงพฤศจิกา นะพฤศจิกายนนั่นนั่นในในในช่วงที่ เขาบอกว่าเหยี่ยวและก็นกอินทรีนี่ ผ่านนะครับผ่าน <coughs> โดยของเหยี่ยวเนี่ยจะเดินทาง ว่ากันว่าตามข้อมูลนี่ตั้ง สี่พัน กว่ากิโลนะกิโลเมตรนะที่จะผ่านไปเนี่ยไปนู่นแหละไปออกประเทศมาเลเซียไปอินโดนีเซียแล้วก็ไปออกฟิลิปปินส์ นะเหยี่ยวจะหนีอากาศหนาวเย็นเนี่ย ไปหาอากาศอบอุ่นนะซึ่งเป็นเวลาที่เราก็ได้มาชื่นชมตรงนี้ได้นะครับชื่นชมตรงนี้ได้ ซึ่งจุดตรงนี้จุดเขาโพจุดเนี้ยนะเป็นจุดที่เหมาะสม ในการ มาเช็คอินมาท่องเที่ยวแล้วก็ มาดูเหยี่ยวนะแต่ lung-Pho-Or ไม่ได้มาดูเหยี่ยวหรอกนะครับแวะพาพวกเรามาไหว้พระกัน นะ ซึ่งตรงนี้แหละ นะ ส่วนมาก เวลาที่เขาเห็นนกอพยพนะนกเหยี่ยวอพยพนี่ก็อยู่เวลาสักแปดนาฬิกาถึงสิบนาฬิกาแล้วอีกช่วงก็คือเวลา บ่ายสามโมงเย็นหรือว่าสิบห้านาฬิกาถึงห้าโมงเย็นหรือว่าสิบเจ็ดนาฬิกา นะครับ ก็ถ้าโชคดีก็จะได้เห็นถ้าให้ดีก็พากล้องส่องทางไกลมาด้วยนี่จะเห็น วิวทิวทัศน์อันสวยงามให้เห็นชัดเจนยิ่งขึ้นนะถ้าไม่มีก็ใช้ โทรศัพท์ธรรมดาเนี่ยก็ได้นะครับ ซึ่งเหยี่ยวเนี่ยเป็นนกล่านะครับเป็นนกนักล่า นะ หน้าล่าแมลงที่เป็นศัตรูพืช ล่าสัตว์ที่เป็นศัตรูพืชพวกหนูพวกอะไรเนี่ยนะครับซึ่งเป็นการควบคุม ความสมดุลทางธรรมชาตินะที่ธรรมชาติก็จัดให้นะ ซึ่งเหยี่ยว ที่อพยพ ผ่านตรงนี้แหละนะครับเขาแบ่งเป็นหกชนิด นะหรือหก หกชนิดเหยี่ยวหลักๆได้แก่ เหยี่ยว เหยี่ยวนกเขาพันธุ์ญี่ปุ่นเหยี่ยวนกเขาพันธุ์ ซิกราเหยี่ยวนกเขาพันธุ์จีนเหยี่ยวผึ้งเหยี่ยวหน้าเทาแล้วก็เหยี่ยว กิ้งก่าสีดำนะนี่ตามข้อมูล ที่หลวงพ่อได้มานะครับที่เขาลงในเว็บไซต์อะไรให้ ค้นหานะมีถึงถึงหกชนิดหลักๆนะ ที่เราได้เห็นนะเป็นเหยี่ยวหรือว่านกอินทรีตรงเนี้ยนะครับซึ่งเป็นนกนักล่านะเป็นเป็นนกที่กินเนื้อ ซึ่ง โดยรวมก็จะพบเห็นได้ในช่วงฤดูหนาวนะประมาณตุลาคมเนี่ยนะครับ โดยเฉพาะ ตุลาคมเนี่ยจะพบเหยี่ยวผึ้ง นะครับจะพบเหยี่ยวผึ้ง เหยี่ยวนกเขาพันธุ์จีนเหยี่ยวนกเขาพันธุ์ญี่ปุ่น ทีนี้พอเดือนพฤศจิกายนเนี่ยจะพบเหยี่ยวกิ้งก่าสีดำ แล้วก็นกอินทรีหายากต่างๆนะครับ อพยพมาจากนู่นแหละประเทศจีนแล้วก็ประเทศญี่ปุ่นแต่ก็มีไม่มากนะเหยี่ยวพวกนี้นะครับ มีไม่มากแต่ก็มีให้ดูนะ ซึ่ง นี่ก็คืออันหนึ่งที่เราจะเห็นได้ จากเขาโพถ้ามาถูกช่วงนะครับเป็นแหล่งที่ดูดูนกเหยี่ยวหรือนกอินทรีอพยพนะครับ ซึ่ง นอกจากนี้ ก็ยังเป็นจุดให้เราขึ้นมาชมวิวทิวทัศน์ นะมองเห็นเทือกเขาตะนาวศรีซึ่ง Lung-Pho ขึ้นมาเนี่ยนี่ก็เป็นครั้งที่สองนะครับเป็นครั้งที่สองก็ยังหลงเสน่ห์ ความสวยงามนะ แต่ใช้เวลาไม่มากหรอกครับแต่ว่าต้องมีรถส่วนตัวขึ้นมาก็ทางก็มีความลาดชันนิดนึงนะครับนิดหนึ่งต้องระมัดระวังสักนิดหนึ่งแต่ก็มีลานจอดรถอะไรให้เรา นะครับให้เราได้ดูกัน นะแล้วก็มองเห็น ที่ทางหลวงเขาจัดบริการ ที่พักรถ เขาโพนะครับที่พักรถเขาโพก็ทั้งขาขึ้นขาล่อง นะแวะได้ทั้งนั้นนะครับมีสถานีบริการน้ำมันมีร้านอาหารมีให้เดินช้อปปิ้งช้อปป้อง มีให้เข้าห้องน้ำมีให้พักผ่อนพักรถ นะ ก็เนี่ยตามภาพที่ Lung-Pho ได้ใช้กล้องซูมให้ดูบ้าง ชัดบ้างไม่ชัดบ้าง นะ Lung-Pho ไปที่ไหนก็พยายามจะ เก็บภาพ นะเพราะบางคนนี่ผ่านไปผ่านมานี่อาจจะไม่ได้ขึ้น มาดูนะครับ หรือว่า อาจจะเออเล็งไว้ว่าโอกาสสักวันหนึ่งได้ขึ้นมาดูก็ Lung-Pho ก็เป็นไกด์ไลน์นะนำทางไปก่อนแล้วกันว่าถ้าขึ้นไปทางนี้ เออมันจะได้เห็นภาพแบบนี้แหละถ้าขึ้นไปเองเนี่ยจะสวยกว่าที่ Lung-Pho ถ่ายให้ดูก็ได้เพราะว่า Lung-Pho จะถ่ายในมุมที่ Lung-Pho คิดว่า Lung-Pho ชอบนะบางครั้ง วิสัยทัศน์หรือว่ามุมมองของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะความสวยงามความชอบของแต่ละคนไม่สวยงามสวยงามไม่เหมือนกัน นะก็ ถ่ายกันตามความชอบนะ Lung-Pho ก็เห็นว่าเออมุมแบบนี้ Lung-Pho ชอบก็ถ่ายให้พวกเราได้ดูกันอาจจะไม่ชอบของแต่ละคนก็ได้นะ ทางที่ดีถ้ามีโอกาสก็ขึ้นมานะครับขึ้นมา เขา บริการทีนี้ ก็มา ไหว้พระเอาฤกษ์เอาชัยกันนะครับขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่บนนี้นะครับพระสมเด็จที่อยู่บนนี้นะครับ พระเขาโพนะ Lung-Pho เรียก ย่อๆว่าพระเขาโพ นะจริงๆท่านก็มีชื่ออย่างที่ Lung-Pho บอกไว้แล้วนะครับ มีชื่อของท่านอย่างสวยงามที่เขา อัญเชิญมาให้เราได้สักการะ นะแล้วก็มีต้นโพอยู่ข้างหลังเป็นสัญลักษณ์นะที่เห็นอยู่ข้างหลังองค์พระนะครับ ให้เราได้เห็น นะนั่นแหละนะครับต้นโพซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของเขาโพ ถ้าขึ้นเขาโพไม่มีต้นโพมันก็ดูกระไรอยู่ นะ ซึ่ง ก็ใช้เวลาไม่นานนะครับใช้เวลาไม่นาน แต่ว่าบางคนอาจจะอยู่นานก็ได้แต่บนนี้อากาศก็เย็นสบายนะครับนี่สมเด็จพระมิ่งมุนีศรีโพธิ์ทอง นะครับ นี่คือชื่อจริงของท่านนะครับ มาสักการะท่านสักหน่อยนึง นะ ตรงนี้ไม่มีคนเฝ้านะครับถ้ามีคนเฝ้าหรือว่ามีที่ให้ทำบุญอะไรบ้างก็น่าจะดีอยู่เพื่อจะได้ นำเงินนั้นแหละนะครับไปช่วยกันในการ บำรุงทนุบำรุงรักษา สถานที่นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่หลวงพ่อย้ำเลยนะครับขึ้นมาบนนี้เนี่ยพวก เศษขยะ เศษอาหารที่เรากินขึ้นไปภาชนะที่ใส่เนี่ยก็มันก็ก็มีถังขยะให้นะครับ เราก็ช่วยกันนะเพราะว่าไม่มีคนมาดูแลมาเฝ้าเพราะฉะนั้นเราขึ้นไปเนี่ยเราก็นอกจาก เสพนะ เสพอาหารทางใจเสพอาหารทางตาแล้วเนี่ย เราก็ช่วยกันทำความสะอาดเก็บ นะไม่ใช่ทำความสะอาดอะไรหรอกนะเก็บเศษ สิ่งที่ใช้แล้วเนี่ย นะอย่าทิ้งเพ่นพ่านนะเพราะมันมันไม่มีคนดูแลทีนี้คนขึ้นมามันไม่เจริญหูเจริญตานะเราก็ถือว่าเราก็ได้ช่วยกัน นะครับได้ช่วยกัน ก็อยากจะย้ำให้พวกเราได้รักษาความสะอาดด้วยนะครับ อย่าทำลายอย่าเด็ดดอกไม้ ตรงนี้นะครับ เพื่อให้คนได้ที่ขึ้นไปทีหลังนี้ได้ชมได้ดูกัน ครับคลิปนี้ก็คงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยแล้วนะครับอย่างน้อยก็ได้ความเพลิดเพลินเจริญใจ หลวงพ่อก็พยายามจะทำคลิป ให้พวกเราได้ชมได้ดูกันเรื่อยๆนะครับมีประโยชน์บ้างไม่มีประโยชน์บ้าง นะก็ขอให้พวกเราทุกคนเนี่ยจงโชคดีโชคดีและโชคดีกันทั่วหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามหรือ Subscribe YouTube ช่อง Lung-Pho ให้ Lung-Pho ด้วยนะครับสวัสดีครับ